กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราพื้นทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับคาถาสะกดนิ่งและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หลังจากที่เราพูดถึงคำสาปกันมาแล้วใช่ไหมครับหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้ครับว่าคาถาที่แฮร์รี่พอตเตอร์ใช้เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างแต่คาถาที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับไม่ใช่คาถาปลดอาวุธ signature ของแฮร์รี่พอตเตอร์แต่อย่างใดหากแต่ว่ามันเป็นคาถาสะกดนิ่งหรือที่เราจะรู้จักในชื่อของ Stupefy เหมือนอย่างเช่นเดิมครับถ้าเราจะรู้ว่าคาถานี้ทำงานยังไงเราก็ต้องรู้ความหมายของมันซะก่อนครับคาถาส่วนใหญ่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะมาจากภาษาลาตินซึ่งคาถานี้เองก็เช่นเดียวกันครับคาถานี้มันให้ความหมายว่าตกตะลึงและทำให้ตกใจพูดง่ายๆก็คือมึนงงนั่นแหละครับนั่นแหละคือการทำงานของคาถานี้ในภาพยนตร์นั้นมันถูกดัดแปลงให้มีแสงสีสันมากมายสีแดงสีฟ้าสีขาวสีเขียวแต่ความตั้งใจเดิมของผู้แต่งนั้นนะครับเธอมีความตั้งใจที่อยากจะให้แสงของมันเป็นสีแดงครับคาถาสะกดนิ่งนั้นมันจะส่งผลให้เป้าหมายที่โดนเกิดอาการมึนงงและหมดสติไปมันเป็นคาถาที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับในการดวลหรือในสงครามก็ได้นะครับมันสามารถใช้ได้ในสงครามได้โดยที่ฝ่ายศัตรูจะไม่ได้รับความเสียหายเลยและนั่นแหละครับคือข้อที่แปลกของในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เหล่าพ่อมดไฟขาวนั้นค่อนข้างจะนิยมเป็นอย่างมากครับที่จะเลือกใช้คาถานี้เนื่องจากว่าพวกเขามีความเชื่อที่ว่าต้องการที่จะใช้มันอยู่ศัตรูและจับกลุ่มเท่านั้นส่วนถ้าเป็นผมเองนะครับหลังจากที่ผมพูดไปเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าผมเป็นผู้เสพความตายเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผมนะโดนไล่คำสาปใส่ซะขนาดนั้นผมก็คงจะไม่ใช้คาถาสะกดนิ่งหรอกครับจะมายิง Stupefy Stupefy อะไรอย่างนั้น ไม่ใช่ครับผมก็น่าจะใช้คำสาปใส่คืนนั่นแหละครับหรือไม่ก็คาถาสะกดนิ่งนี้ผมอาจจะใช้ก็ได้นะครับเสกแค่สะกดนิ่งไปศัตรูก็จะมึนงงไงครับและหลังจากนั้นก็ไปยืนจ่อๆเลยครับและใช้คำสาปอื่นๆแทนอย่างเซกตัมเซมบ้าหรือ คำสาปพิฆาตไปเลยจบๆไป ก็ไม่รู้นะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าผมเป็นสาย dark เลยก็ได้และเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันบ้างแต่ก็เอาเถอะครับเรากลับมาที่คาถานี้กันต่อดีกว่าคาถานี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาก่อนช่วงปี 1782 อย่างแน่นอนครับ เพราะในปีนั้นเนี่ยมันเริ่มนิยมกันแล้วครับ และผู้ที่สร้างคาถานี้นั้นนะครับ เขาต้องการจะระงับเหตุร้าย โดยการไม่ใช้กำลังจนมากเกินไป ไม่ต้องมีการสูญเสีย ไม่ต้องมีการบาดเจ็บ มันก็เลยทำหน้าที่เป็นอย่างดีเลยครับ ในงานของมือปราบมาร ซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับ คาถานี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากครับ ในช่วงสงครามโลกพ่อมดแม่มดครั้งที่ 1 เนื่องจากคำสาปโทษบิดสถานเดียวนั้น มันส่งผลให้เราไปอัสคาบันได้ในทันที คาถาสะกดนิ่งนี่แหละครับ ก็เลยเป็นคาถาที่เข้ามาตอบโจทย์ในการต่อสู้มากที่สุด เพราะไม่เพียงแค่ปลดอาวุธนะครับ แต่มันจะทำให้ศัตรูอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ โดยการหมดสติได้ในทันที และจากนั้นก็ส่งต่อให้คุกอัสคาบันครับ หรือไม่ก็จับถ่วงน้ำไว้ซะเลยจบๆไป ตายช้าๆก็สนุกดีนะครับ <laughs> ทางนี้ทางนั้นก็แล้วแต่ผู้เสกต่อไปครับ ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เราก็จะได้เห็นคนใช้คาถานี้ครั้งแรกนะครับ ในการจลาจลที่ควิดดิชเวิลด์ครับในปี 1994 ที่นั่นพ่อมดมือปราบมารจากกระทรวง ได้นำเวทมนต์นี้นะครับ มาใช้ต่อต้านผู้เสพความตาย และมันยังถูกนำมาใช้ในปี 1995 ในการสยบเจ้ามังกรครับที่เอามาเตรียมเอาไว้ ในการแข่งขันการประลองเวทไตรภาคีในภารกิจแรก และนั่นแหละครับทำให้แฮร์รี่ได้เรียนรู้ถึงการใช้คาถานี้ เขาก็เลยเอาคาถานี้แหละครับ มาฝึกกับรอน ซึ่งรอน <laughs> ก็อย่างที่เรารู้ครับ <laughs> ก็ดีแหละ <laughs> ไม่เพียงแค่นั้นนะครับคาถานี้แฮร์รี่ยังนำมาสอนกองทัพดัมเบิลดอร์อีกด้วยครับ ในปี 1995 ในช่วงธันวาคม ตอนที่เขาอยู่ชั้นปีที่ 5 และนั่นแหละครับ จึงทำให้เหล่าคนกองทัพดัมเบิลดอร์นั้นใช้คาถานี้ในการต่อสู้ที่กองปริศนา หลังจากนั้นก็จะเห็นรัวๆเลยครับกับแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นถึงจอมพ่อมดแต่ใช้คาถาเพียงแค่คาถา signature ปลดอาวุธ หรือไม่ก็ Stupefy แค่นี้ครับ ที่ผมเห็นบ่อยมากที่สุดเลยนะ ที่แฮร์รี่ใช้ ทีนี้ครับเรามาดูผลของคาถาและก็วิธีป้องกันกันดีกว่า ไอ้ผลของคาถานี้นะครับ เวทมนต์คาถาสะกดนิ่งนั้น ตามชื่อเลยครับ มันจะทำให้เหยื่ออยู่ในสภาพที่หมดสติในทันที โดยไร้ซึ่งความเสียหายครับ แต่ใช่ว่าคำว่าไร้ซึ่งความเสียหายเนี่ยจะไม่สร้างผลเสียกับร่างกายของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าโดนไปหนักๆเข้ารัวๆเข้าหลายๆครั้งเข้าเนี่ยแย่นะครับ เพราะว่าอย่างมิโนวามักกอนนาเกาเองก็เกือบย่ำแย่นะครับ เพราะคาถานี้มาแล้ว มันทำให้เธอเกือบตายเลยนะครับ หลังจากที่เธอโดนคนจากกระทรวงไล่คาถานี้ใส่เธออย่างกระหน่ำในตอนที่เธอนั้นกำลังพยายามไปช่วยแฮกริดทำให้มิโนวามักกอนนาเกาถูกหามส่งเซนต์มังโกในทันที ขนาดมาดามฮอมฟรีเองนะครับยังบอกเลยครับว่าดีแค่ไหนแล้วที่ไม่ตาย และวิธีป้องกันคาถานี้ล่ะ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนคาถานี้แล้วหมดสติก็ให้เพื่อนใช้คาถาฟื้นแค่นั้นครับ และยังสามารถป้องกันด้วยคาถาทั่วไปอีกด้วยนะครับ อย่างโพเทโกอะไรประมาณพวกนี้ หรือเราอาจจะใช้คาถาเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้พลังที่มากกว่าในการสยบมันลงครับ และถ้าถามว่าเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยล่ะ มีสิ่งมีชีวิตแบบไหนบ้าง ที่สามารถชนะได้กับคาถานี้ ก็มีนะครับ อย่างมังกร โท อะคอมันทูล่าและก็ยักษ์ครับที่สามารถทนทานต่อคาถานี้ด้วยแน่นอนครับว่ารวมไปถึงแฮกริดที่เป็นครึ่งยักษ์ด้วยเช่นกันครับอ๋อยังมีแมนตากอสด้วยนะครับอย่าเผลอไปเสกใส่มันเชียวนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็มันไม่มึนนะฮะมันจะเพิ่มจำนวนในทันทีนอกจากนี้นะครับยังมีวัตถุเวทมนต์อีกด้วยครับที่สามารถหยุดยั้งมันได้อย่างระเบิดดอกไม้ไฟของเฟรดและจอร์จครับมันสามารถหยุดคาถานี้ได้โดยการระเบิดครับหรือถ้าเอาแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยก็คือหลบครับง่ายๆเลยหลบหลังต้นไม้หลบหลังอะไรพวกนี้แหละครับ ง่ายดีไม่ต้องทำอะไรเลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของคาถาสะกดนิ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมช่วงนี้เอาคาถามาลงใช่ไหมครับเพราะคาถาบางคาถาเนี่ยมันทำงานยังไงบางคนที่ไม่ใช่แฟนแฮร์รี่จ๋าเลยเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้กันนะครับผมก็เลยเอาคาถาพวกนี้เลยครับมาฝากเพื่อนๆได้ฟังกันนอกจากคาถานี้แล้วนะครับบางทีเนี่ยบางคาถาเขาก็บอกด้วยนะครับว่าใครเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมาและคิดค้นมันมาเพื่ออะไรก็อาจจะมีหลายคาถานะครับที่อาจจะมาเอาให้เพื่อนๆได้ฟังกันก็คอยดูกันต่อไปครับว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของอะไรแต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ